ตามไอ้ปกติผมว่าแสงมันน้อยไปแต่ว่าเราเหลืออีกอยู่นานเนาะ
งานสู่ขวัญนะครับ รับขวัญ ผู้ช่วยสมยงอาจหาร ได้รับอุบัติเหตุนะครับ จาก สิ่งเลวร้าย
เหยียบตัวปอสิ
สิ่งเลวร้ายตปปตอนะครับ ปืนต่อสู้อากาศยานปตตปเนี่ยต่อสู้อากาศยาน
อย่าพูดตัวย่อ
ตป ต่อสู้อากาศยาน นั่นคือตะปูครับ นะครับ บาดเจ็บนิดหน่อยนะครับ ก็ ให้ร่างกายขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเหตุให้มาพานมั่นให้อย่ามาบังเบียด นอนหลับได้เงินมือนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมื้อนี้โศกโลกให้อย่ามาพานหายเจ็บหายป่วยหายไข้ได้เมียผู้ฮู้ได้สู้ผู้งามเด้ออ้ายเอ้ยสาธุ อ้าวกับทีมงานชลบหมู่เจ็ดนะครับหมู่เจ็ดแล้วก็ร่วมกับหมู่สามนะครับ เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนแม่คงแม่ครัวนะครับร่วมด้วยนะครับ ร่วมด้วยนะครับ ประธานใหญ่นะครับ ท่านกำนันกำนัน แล้วก็ท่านสทสทเขียวสทเจ๊ก ผู้ช่วย กูอูด นะฮะร่วมงานอย่างคึกคืนชื่นมื่นนะครับ เอาขอให้หายเจ็บหายไข้เด้อ หายเจ็บหายไข้นะครับกันแบบบ้านๆนะครับ รักกันแบบครอบแบบครัวแบบพี่แบบน้องนะครับ เราอยู่ร่วมกัน นะฮะ แห้งๆ